That's important thing.
Is your Pashtana Durrani in Afghanistan, thank you for talking to us, and please stay safe.
Thank you for having me.
This is NPR News.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็มาส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยละนะคะ วันนี้นางใส่ชุดใหม่เลยจ้าไปช้อปปิ้งมากับคุณดาเลนนะคะ คือประมาณว่าที่นี่เขาก็จะมีประมาณแบบเปิดเทอมใหม่เนี่ยก็ต้องมีเสื้อผ้าใหม่อะไรเงี้ยก็คงจะเหมือนกันที่เมืองไทยเนาะเสื้อผ้าใหม่อะไรเงี้ยไปเรียนนะคะ คุณดาเลนก็เลยพาไปช็อปนะคะ ตอนที่วิกกี้ไปขายของที่ตลาดนัดนะคะ ก็เป็นอะไรที่พ่อลูกเขาแบบเป็นกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างงี้ก็ดีนะคะ แต่นางก็แอบบ่นนิดนึงประมาณว่าเวลาไปช็อปกับแม่นะแม่ให้แค่3,000อะไรอย่างเงี้ยงบ3,000 <laughs> ก็คือ$100นะโอ้วิกกี้อยากคือรู้เราซื้อให้ลูกได้แต่บางทีก็อยากให้มันคือแบบให้เขารู้จักการใช้เงินอะคุณค่าของการใช้เงินไม่ใช่แบบจะซื้ออะไรจะซื้อแพงแค่ไหนก็ซื้อ แต่ไปกับคุณดาเลนะคะ หมดไป 6,000นะคะ 6,000ได้มา4ตัวคุณผู้ชม ซื้อกางเกงยีนตัวหนึ่งตัวละ 3,000น่ะซึ่งเราแบบเฮ้ยเด็กนะมันแพงไปหรือเปล่าซึ่งจริงๆถ้าเป็นวิกกี้อะซื้อ$100วิกกี้ซื้อกางเกงยีนได้3ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็แบบเราซื้อได้3ตัวมันก็ทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราก็ใส่ได้หลายตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อในมุมมองของวิกกี้น่ะนะแต่ถ้าเราซื้อตัวเดียว$100เราก็แค่ได้ตัวเดียวใส่คือวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเงินนั้นมาแต่งให้ได้3ตัวซื้อ3ตัวเราก็จะได้มีกางเกงใส่3วันถูกไหมในความคิดของวิกกี้นะแต่ว่าเด็กเขาก็คิดในแบบของเขาว่าเขาชอบตัวนี้เขาอยากได้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะประมาณนั้นนะคะความคิดเราก็ต่างกันเนาะมุมมองแต่ละคนวัยแต่ละความคิดแต่ละวัยมันก็จะต่างกันอย่างเงี้ยนะคะก็วันนี้ก็ขอให้ลูกตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะคะเดี๋ยวบ่าย 3มารับอีกทีหนึ่งวันนี้จะต้องมาเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีที่จอดรถนะคะเดี๋ยวยังไงทุกคนรอดูนะคะ ทุกคนคะมาเจอวิกกี้อีกแล้ว <laughs> มารับลูกสาวนะคะวันนี้มาก่อนเวลานะเพราะว่าคราวที่แล้วมา 3:30ปรากฏว่าไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดรถตรงนู้นฝั่งตรงข้ามโรงเรียนวันนี้วิกกี้มาจอดได้ที่จอดสบาย รู้ว่าต้องมารอลูกนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะ hang out กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย เมื่อกี้เอาไอติมมากินด้วย ไอติมที่สามีทำ <laughs> ในขณะที่รอนะคะ อากาศก็ร้อนร้อนวันนี้ 91 ฟาเรนไฮต์อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าองศา ที่นี่เขาเรียกฟาเรนไฮต์นะคะ แต่บ้านเราเรียกองศาเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะสูงหน่อยถ้าเกิดฟาเรนไฮต์ ไอติมมะม่วงมะพร้าวที่คุณสามีทำนะคะ ในขณะที่เมามอยกันไปก็กินกันไปรอลูกค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้โรงเรียนในอเมริการัฐที่วิกกี้อยู่เนี่ยนะคะ ก็กลับมาเปิด 100%นะคะ ไม่มีเรียนออนไลน์ที่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองคุณผู้ชมเอ้ยเต็มไปหมดนะคะเปรี้ยวอมหวาน หลังจากวิกกี้ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะจำก็ไปทำอาหารให้คุณอเลนอาหารเช้า ไม่ได้ทำแล้วค่ะ อุ่นให้ทานนะคะ เพราะว่าคุณอเลนงานยุ่ง วิกกี้ก็กินข้าวนะคะจานใหญ่เสร็จแล้วก็ไปขึ้นไปนอนต่อคุณผู้ชมขึ้นไปนอนต่อแล้วก็แบบหลับจนถึง 11 โมงนะคะเหนื่อยมากอาทิตย์ที่ผ่านมาเหนื่อยมากๆ ไปต่างรัฐมาก็ไม่ได้พักผ่อนเลยคือรีบไปรีบทำงานแล้วก็รีบกลับนะคะ ก็พอมาก็มาไปซื้ออาหารขายของทำอาหารขายของนะคะ ของก็หมดอันโน้นอันนี้ก็หมดคุณผู้ชมขอบ่นหน่อย อันโน้นอันนี้ก็หมดหมดพอไปซื้อไม่มีนะคะ ก็ต้องไปวันใหม่อีกโอ้คุณผู้ชมชีวิตวิกกี้วุ่นวายมากที่แล้วคือแบบโอ้ยเราเมื่อวานนี้วันอาทิตย์แล้วแบบเราท้ออ่ะคือแบบอะไรลูกน้องก็ไม่ดั่งใจทำผิดโน่นนี่นั่นช้าอะไรอย่างเงี้ยทำงานมาก็นานแล้วก็ยังไม่รู้อีกยังไม่จำไม่ได้ยังทำผิดพลาดข้อเดิมๆเราก็เหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานก็แบบยังไม่ขายของแล้วทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้คือแบบความรู้สึกอะเนาะทำไมฉันไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ฉันไม่ต้องทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้คิดอย่างนี้เลย แต่พอวันนี้เราได้พักนะคะ แล้วก็มีสติไม่เหนื่อยไม่อะไรแล้วเราคิดเราก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็มันก็คือประสบการณ์ของชีวิต เวลาเราทำงานหนักมันเหนื่อย แต่พอเรานอนพักมันก็หายเหนื่อยนะคะ อะไรที่มันเครียดมันก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องทำชีวิตให้มันดีขึ้นจัดแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างของหมดเนี่ย เราไปซื้อมันไม่มีเนี่ย เราก็ต้อง plan เอาไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่มันจะหมดอ่ะเราต้องไปหาซื้อมาไว้แล้วมาตุนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิกกี้ก็เนี่ยค่ะ มีบทเรียนใหม่สอนวิกกี้เรื่อยๆทำงานไป แล้วก็ ข้อผิดพลาดก็มีมาก็เอาข้อผิดพลาดตรงนั้นมาเป็นบทเรียนสอนเราให้เราแบบมีการวางแผน plan งานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็เล่าไปลืมกินไอศครีม ละลายหมดแล้ว วันนี้นะคะ ผมเพิ่งสระฟูหน่อยนะเดี๋ยวมีคนทักผมแม่วิกกี้ฟู ที่เมืองไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โควิดก็ยัง แย่อยู่ใช่ไหมได้ข่าวว่าปิดไอ้นี่แล้ว ไม่รู้ว่าปิดไปกี่วันแล้วเนาะการ ควอรันทีนนะคะแล้วก็เปิดอีกทีเมื่อไหร่ ใครรู้ก็มาคุยกันเนาะ มันขมนิดนึงเอ๊ะมันไม่ใช่ mango เนี่ยมันเป็น orange นะ คุณผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าเรื่องไอ้นี่ให้ฟังดีกว่า เรื่อง รถพ่วงขายอาหารนะคะที่วิกกี้จะซื้อ ก็คือที่วันนั้นไปดูอ่ะปรากฏว่า ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะรวมกัน 30,000 เหรียญสหรัฐนะคะ 30,000 เหรียญสหรัฐ 30,000 เหรียญสหรัฐแต่ว่ายังไม่รวม ตู้เย็นอันใหญ่นะคะแล้วก็ตู้บาร์ใส่พวกของ เหมือนพวกสลัดอะไรตู้บาร์สลัดนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็เครื่องทำไฟ ที่ต้องใส่ไว้ใน รถ พ่วงนะคะ รถพ่วง food truck หรือ trailer มัน ก็คล้ายๆกันนะคะแต่ food truck เนี่ยมันก็คือเป็นอยู่ด้วยกันนะคะแต่รถที่วิกกี้จะไปซื้อเนี่ยมันเป็นรถพ่วงคือจะต้องเอาพ่วงกับรถกระบะ เขาเรียกรถพ่วงใช่ไหมคะนั่นแหละวิกกี้ก็พูดผิดพูดถูกไปคุณผู้ชมนะคะก็เราจะซื้อรถพ่วงเพราะอะไรเพราะว่ารถพ่วงเนี่ยเวลาแบบมันมีอะไรเสียเนี่ยเราก็ถอดไปซ่อมได้นะคะก็เวลาเรารับงานอีเวนต์มีงานอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้อง cancel เขานะคะเพราะเราเข้าไป search เข้าไปดูข้อมูลต่างๆก่อนที่เราจะซื้อนะคะแล้วก็ แต่ถ้าเป็นรถ food truck เลยนะคะคือครัวอยู่ในรถคันเดียวกันเลยเหมือนรถตู้อย่างนั้นนะคะแบบนั้นอ่ะสมมุติว่าเรามีงานอีเวนต์วันเสาร์แต่รถมันเสียวันพุธอย่างเงี้ยนะคะ คือ ต้องเอาไปซ่อมทั้งรถเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรถพ่วงเนี่ยเราเอาแต่รถไปซ่อมแล้วเราก็ไปเช่ารถอย่างอื่นนะคะมาแทนแล้วก็ใช้รถ อันนั้นได้รถเช่าได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลัวจะเกิดปัญหาแบบนั้นก็ซื้อรถพ่วงกว่าแล้วรถพ่วงก็ถูกกว่าด้วย แล้วก็ใหญ่กว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้วนเลิกแล้วคุณผู้ชมออกมาแล้วลูกข่อยอยู่ใส่เนาะวันนี้ใส่ชุดใหม่ด้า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  <laughs> อีแม่ก็ตื่นเต้นแทนลูก นั่นแหละค่ะผู้ชมก็30,000เหรียญยังไม่รวม 3-4 อย่างที่วิกกี้บอกไป เพราะฉะนั้นถ้ารวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 40,000 กว่า ถ้ามาซื้อที่นี่นะ 40,000 ติดต้องอะไร 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะคะ แล้วก็ค่าเดินทางไปดูรถพ่วงที่ต่างเมืองอีกนะคะ ค่าโรงแรมอีกไปคราวที่แล้วหมด1,000 เหรียญนะคะคิดดูรวมๆกันแล้วก็เกือบราคาเท่ากับราคาที่นี่ที่เดนเวอร์เลย แล้วทีนี้วิกกี้ก็มีคนรู้จักแนะนำให้รู้จักกับคนที่ชื่อคอรี่อะไรเนี่ยเขาก็ทำรถ food truck หรือ trailer ขายนะคะ เราก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วคุณสามีคุยกับเขาว่าเนี่ยประมาณ50,000เหรียญสหรัฐนะคะ แต่ถ้าจะราคาถูกกว่านั้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะทำให้อะไรอย่างนี้ ซึ่งบอกเราว่าโอเคงั้นอ่ะ มันก็คือว่าไม่ต้องเสียเวลาไปทำที่ต่างรัฐ เราก็ไม่ต้องบินไปบินมาเพื่อที่จะไปดูว่าเขาทำไปถึงไหน เราก็ไม่ต้องบินไปเพื่อที่พอเขาทำเสร็จเราต้องไปรับขับมา14-15 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวจะนัดพบเขาวันศุกร์นี้คุณผู้ชม ไปดูว่าจะได้ราคาที่ต้องการหรือเปล่า ถ้าได้ถ้าชอบเราก็จะจ่าย 50% นะคะ ต้องจ่าย 50% สมมติ 50,000 จ่าย 25,000 แล้วเขาก็ทำให้เราประมาณ 3 เดือนนะคะ ถึงจะได้รถนะคะ นั่นแหละ สรุปก็คือเนี่ยค่ะ แต่เราก็จะดูก่อนว่าโอเคไหม เราชอบหรือเปล่านะคะ ยังไม่ตัดสินใจดูหลายๆเจ้านะคะเด็กนักเรียนเต็มเลย ให้ดูก่อน ลูกเราเดินมาแล้วเดินมากับเพื่อนจ้ะ